อ่าโอเคค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่าชีวาทัยของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ชีวาทัยก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกไตรมาสหนึ่ง ชีวาทัยก็ประกอบธุรกิจอสังหานะครับก็จะมี Product ทั้งตัวแนวสูงนะครับซึ่งเป็นคอนโดหลักๆก็จะมีอยู่ สามสี่แห่งนะฮะส่วนแนวราบก็จะมีอยู่รอบๆกรุงเทพนะฮะเสร็จแล้วก็เราจะมีตัวธุรกิจบ้านมือสองนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะถ้าแบ่งสัดส่วนรายได้นะคะตอนนี้สัดส่วนรายได้แนวสูงอ่าแนวราบรวมไปถึงบ้านมือสองนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมหลักๆตัวแนวสูงคอนโดเราก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแนวราบก็ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นบ้านมือสองครับ
อืมอ่าโอเคค่ะอ่าขออนุญาตพูดถึงผลประกอบการในไตรมาสสามที่ผ่านมาหน่อยค่ะรายได้กำไรเราเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวกำไรก็เทียบกำไรปีนี้นะฮะเทียบกับปีที่แล้วก็โตขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าฮะ
ค่ะอ่าฮะในตัวของยอดขายล่ะคะรายได้
อ่าตัวเราปิดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับก็โตขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ
อืมค่ะตอนนี้เก้าเดือนแล้วคะส่งผลให้เก้าเดือนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เก้าเดือนเราปิดไปที่อ่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับอ่าฮะครับผม
ค่ะอ่าฮะโอเคอ่าขออนุญาตพูดถึงอ่าทิศทางในส่วนของอสังหาริมทรัพย์โดยรวมก่อนนะคะทางผู้บริหารชีวาทัยมองเป็นยังไงบ้างในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ค่ะ
เอ่อจริงๆถ้าดูไตรมาสสามจริงๆแล้วแนวโน้มน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะมีปัจจัยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ตั้งแต่เลือกตั้งมาอะไรมาก็อาจจะมีการชะลอการอะไรกันด้วยนะฮะรวมถึงช่วงของต้นทุนต่างๆแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยแหละครับที่ส่งผลในเรื่องของตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
การตัดสินใจของลูกค้านะครับที่จะตัดสินใจซื้อครับ
ค่ะอ่าฮะแต่ว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าทางเอ่อในส่วนของชีวาทัยเนี่ยกำไรไตรมาสสามเราเติบโตขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันมีปัจจัยบวกอะไรอะคะ
เอ่อหลักๆเป็นคงเป็นเรื่องของตัวการ ควบคุมเรื่องทางด้านต้นทุนครับอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะฮะครับผม
อืมอ่าโอเคแล้วในแง่ของกำลังซื้อหรือว่าการโอนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อการโอนจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องมองไปว่าเรามี backlog ประมาณเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยถ้าตามแผนเราสามารถโอนใน ไตรมาสสี่ได้หมดเพียงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงตัวหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยแหละครับอ่าฮะ
อืม
ไตรมาสสามเราก็โอนมาส่วนหนึ่งที่เหลือก็จะโอนในไตรมาสสี่ครับ
อืมค่ะเอ่อนอกจากดอกเบี้ยแล้วเรามองว่าอะไรที่ยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่เศรษฐกิจโดยรวมกำลังซื้อเป็นยังไงบ้าง
เอ่อไตรมาสสี่น่าจะแข่งกันดูเดือดในในแต่ละเอ่อแต่ละรายนะฮะ developer อะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะงัดเอ่อเรื่องของตัวโปรโมชั่นเรื่องเอ่อแคมเปญต่างๆในช่วงโค้งสุดท้าย
ค่ะ อืม
เอ่อสิ่งที่กังวลหลักๆคือเป็นเรื่องดอกเบี้ยตัวเดียวเลยครับปัจจัยอื่นไม่น่าจะมี
อืม
ส่วนแรงหนุนก็อย่างเรามีตัวเอ่อ
ค่ะ
product ตอบรับทางลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวสูงเองก็ตามนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะโอเค อ่าในแง่ของดอกเบี้ยมองว่ามันมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกไหม
เอ่อโค้งโค้งสุดท้ายสิ้นปีไม่น่าแล้วนะเพราะถ้าถ้ามีนี่น่าจะกระทบหลักพอสมควรอ่าฮะ
ค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็คงต้องเร่งทางธนาคารนะครับในเรื่องของการทำสินเชื่อครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ อืมค่ะเล่านิดนึงได้ไหมคะตอนนี้การทำเอกสารกู้แบงค์นะคะหรือว่าทำสินเชื่อบ้านตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้เร่งเร่งกันดูเดือดเลยครับเรื่องของเอกสารการกู้แล้วก็จริงๆเรา pre-approve กับทางลูกค้าก่อนแล้วนะครับเพื่อเพื่อกลั่นกรองศักยภาพจริงๆเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการที่ลูกค้าอาจจะมีภาระหนี้ครัวเรือนหรือว่าภาระหนี้ภาระหนี้ส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพื่อเพื่อการกรองก่อนเราก็จะทำ
ค่ะ ค่ะ อืม
pre-approve ก่อนแล้วก็ตามติดกับลูกค้าเรื่องของตัวข้อมูลต่างๆในเชิงลึกนะฮะเพื่อเพื่อส่งแบงก์แล้วเนี่ยเพื่อให้แบงก์มีเวลาในการทำที่มันรวดเร็วแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะอืม อืม
โดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายก็ได้คุยกับพันธมิตรเราหลายๆแบงค์นะฮะครับผมเพื่อเพื่อเร่งระยะเวลาให้ให้กระชับและก็สั้นขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแบงก์นี่ตอนนี้เข้มงวดขึ้นไหมคะภาพเป็นยังไงบ้างการปล่อยสินเชื่อ
ต้องบอกว่ามากเลยครับอ่าฮะ
ค่ะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
อืมอืมแล้วมันมันมันจะกระทบต่อการโอนการซื้อขายของเราไหมคะเรามองยังไงบ้าง
คือถ้าเข้มงวดเอ่อแล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยเอ่อมาก เอ่อมันก็จะมีส่งผลในเรื่องของตัวระยะเวลาในการทำสินเชื่อรวมถึงเรื่องของตัวจำนวนในการที่จะอนุมัติในแต่ละเคสซึ่งก็จะส่งผลในเรื่องระยะเวลาในการโอนโค้งสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาอาจจะไม่ทัน
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะตอนนี้เรามี backlog เกือบหนึ่งพันสองร้อยล้านเนาะเรามองว่าเราน่าจะ book ได้เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ถ้าตีคร่าวๆเลยโดยประเด็นที่กังวลคือเรื่องสินเชื่อว่าคาดว่าน่าจะปิดอยู่ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบครับ
อืมอ๋อโอเคเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังมองว่ายังเป็นไปได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าในช่วงเอ่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเราก็ปิดไปส่วนหนึ่งแล้วครับอ่าฮะที่เหลือก็ช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละครับเดือนประมาณอีกสักเดือนนึงนะครับ
อืม ค่ะอือฮึอือฮึแล้วอย่างนี้โดยภาพรวมในปีนี้เราเรามองว่าเรามีโอกาสที่จะกลับมา turnaround ได้ไหมคะสำหรับชีวาทัย
ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นเพราะว่า backlog เรามีเพียงพอมากนะครับ
อ่าฮะ
เอ่อ อยู่กับขั้นตอนกระบวนการทำสินเชื่อเพียวๆเลยเพราะว่าตัว Product เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวสูงเราสร้างเสร็จหมดแล้วนะฮะพร้อมโอนแล้วก็เรามีการตรวจห้องแล้วก็เน้นเรื่องคุณภาพแล้วส่วนแนวราบตอนนี้ก็ตัวที่เป็น
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
backlog นี่เราสร้างเสร็จหมดแล้วเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตัว Product ไม่มีปัญหาเป็นเรื่องสินเชื่อเรื่องเดียวเลยครับ
อืม อ๋อ โอเคอ่าโอเคพอมองภาพออกทีนี้ในเรื่องของตัวสินค้าหรือว่า product ของเรานะคะตอนนี้อะไรที่เป็นพระเอกหรือว่าเป็น key highlight ของเราบ้างคะณณปัจจุบันนี้
ครับก็เป็นคอนโดเลยครับเรามีอยู่สามโครงการที่เป็นพระเอกเลยนะครับก็โครงการแรกก็จะเป็นตรงเกษตรนวมินทร์นะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆมอเกษตรนะครับโครงการที่สองก็จะเป็นฮอลมาร์คลาดพร้าวโชคชัยสี่นะครับอันนี้ก็เรามีเฟสนะครับก็ยอดขายดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็จะ
อืม
ชีวาทัยปิ่นเกล้าซึ่งอันนี้ก็ ไล่หลังมาเลยครับสำหรับสามโครงการหลักๆของเราส่วนพระเอกแนวราบก็จะเป็นแถวๆตัว
อืม
นครอินทร์นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนพระรามห้าอันนี้ก็อยู่ติดถนนห้าเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะพูดถึง demand หน่อยได้ไหมคะ demand ที่อยู่อาศัย real estate ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อเนื่องจากเราเราจริงๆเราจับกลุ่มเอ่อ real demand นะครับเอ่อ
ค่ะ
ก็ลูกค้าเราเป็นเอ่อลูกค้าที่มีความประสงค์หมายถึงว่าซื้อเสร็จแล้วก็โอนแล้วก็เข้าอยู่จริงนะครับงั้น
อืม
เอ่อประเด็นในเรื่องของตัวปัญหาเรื่องอื่นๆก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
ค่ะ อือหืออือหือภาวะการแข่งขันล่ะคะเรามองว่าโครงการเราสู้เจ้าอื่นได้หรือไม่
ก็ใน segment เดียวกันโดยเฉพาะตัวคอนโดอันนี้เราเราก็คิดว่าเราไปได้แล้วก็ยอดที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะตัว backlog เนี่ยเรามี ส่วนของตัวแนวสูงเนี่ยอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
ค่ะ
เราคิดว่าในในในย่านที่เราพัฒนาอยู่เนี่ยเราเราสามารถจะสู้กับคู่แข่งได้ครับ
อืมอ่ะโอเคค่ะทีนี้ในปีหน้าล่ะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรามีมุมมองในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ยังไงบ้าง
ครับก็ภาพรวมผมคาดว่าน่าจะแนวโน้มน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่อน่าจะปรับเอ่อดีขึ้นตามตัว จี ดี พี ที่เราคาดการณ์ว่ามันจะมีการขยายตัวนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นแรงหนุนต่อเนื่องจากไตรมาสที่สี่
ค่ะ
เอ่อที่มีการกระตุ้นตลาดจากเอ่อ developer ต่างๆรวมถึงธนาคารที่เอ่อเรื่องของสินเชื่อนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าไตรมาสสามก็จริงๆมันก็ชะลอตัวเล็กน้อยแต่ตลาดโดยภาพรวมน่าจะดีขึ้นแต่นี้
ค่ะ
เอ่อพอไปดูในตัว ต้นปีเนี่ยปัจจัยที่จะมากดดันผมว่าน่าจะมีอยู่สามปัจจัยหลักๆอันแรกน่าจะ
ค่ะยังไงบ้างคะ
พวกภาวะหนี้หนี้สินทางด้านครัวเรือน ที่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับแม้ว่าปัจจุบันไม่สูงมากแต่เทียบกับช่วงก่อนโควิดก็ก็ถือว่าสูงเลยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
อุปสรรคสำคัญในการที่จะเข้าถึงสินเชื่อเพราะว่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มีกำลังซื้อระดับปานกลางนะครับซึ่งก็เป็นฐานค้าหลักของเราก็น่าจะได้รับผลกระทบระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ อืมอ่ะอย่างนี้เองเอ่อชีวาทัยเรามีแผนหรือว่ากลยุทธ์ยังไงบ้างคะเบื้องต้นสำหรับปีหกเจ็ด
ครับเอ่อปีหน้าเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรามีบ้านแล้วก็คอนโดที่เป็นต้นทุนเก่า ซึ่งน่าจะเป็นได้เปรียบระดับหนึ่งเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นบ้านที่สร้างใหม่นะครับหรือว่าคอนโดที่สร้างใหม่เนี่ยแน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องของตัวต้นทุนการก่อสร้างที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
คาดว่าราคาบ้านปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะปรับเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆก็สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ละครับนะด้วยด้วยต้นทุน
ค่ะ
เอ่อที่เพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวปัจจัยที่ต้นทุนหลักๆน่าจะเป็นเรื่องต้นทุนทางด้านน้ำมันนะฮะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากภาวะสงครามอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับ
อือหือ
รวมถึงเรื่องอาจจะส่งผลยืดหากมันยืดเยื้อเนี่ยน่าจะส่งผลต่อภาวะเรื่องเงินเฟ้อด้วยนะครับ ฉะนั้นผู้บริโภคที่ซื้อก็ผมว่าช่วงนี้ชีวาทัยมีราคาบ้านที่เป็นต้นทุนเดิมนะครับส่วนเอ่อ
อืม ค่ะ
product ที่เราจะเอาขึ้นมาในช่วงไตรมาสสี่ก็จะมีแนวราบนะครับเป็นโครงการพัฒนาใหม่นะครับ
ค่ะ
อยู่แถวแถวถนน สามสี่หกนะครับที่อยู่ใกล้กับทางปทุมแล้วก็ แถวแถวถนนพระรามห้านะครับ แล้วก็เตรียมที่ดินสำหรับที่จะพัฒนาเพิ่มนะฮะซึ่งคาดว่าในอีก
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็น่าจะมีคอนโดแนวสูงขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งแห่งนะครับ
อืม
รวมสุดท้ายก็มีการเตรียมวางมัดจำที่ดินเพิ่มถ้าสามารถเป็นไปตามแผนก็สิ้นปีนี้อาจจะมีการวางที่ดินเพิ่มอีกสักหนึ่งแปลงมูลค่าโครงการก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านครับ
อืม อืมค่ะค่ะในในเรื่องของค่าแรงหรือว่าต้นทุนต่างๆนี่ปีหน้าเราเรากังวลไหมคะมองยังไงบ้าง
ครับผม เอ่อจริงๆเรามีพันธมิตรหลักๆในเรื่องของตัวที่เป็น ผู้รับเหมาแล้วก็ค่าแรงคงไม่กระทบมากถ้าถ้าปรับ
ค่ะ ค่ะ
กันขนาดหนักนะฮะฉะนั้นตัวต้นทุนเนี่ยตอนหลักผมว่าจะเป็นเรื่องของตัวราคาวัสดุแล้วก็ตัวน้ำมันมากกว่าครับ
ค่ะ อืมอ่ะโอเคพอจะเห็นภาพทีนี้ในในเรื่องของบ้านมือสองล่ะคะมองว่าปีหน้าจะเติบโตยังไงบ้างเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างนี้บ้านมือสองมันน่าจะแบบขายดีไหมแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อธุรกิจบ้านมือสองของเราเติบโตขึ้นนะเพราะว่าเราเริ่มจากปีที่แล้วปีนี้ก็เอ่อโตโตขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าโอเค
ค่ะค่ะ
เอ่อไม่ได้ไม่ได้ตามเป้าที่เราวางไว้แต่เรายังมั่นใจว่าตัวบ้านมือสองของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพหรือว่าทำเลก็ตามเนี่ยเอ่อเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าที่ต้องการในทำเลที่หาไม่ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของบ้านมือสองนะครับแล้วก็เอ่อเรามีการรีโนเวทใหม่นะครับซึ่งก็
อืม ค่ะ
ทำให้พร้อมเข้าอยู่ได้แล้วก็ราคาที่เราเอ่อขายคิดว่าแข่งกับคู่แข่งได้ครับ งั้นปีหน้าก็แผนเราก็แผนจะโตขึ้นครับจากปีนี้ครับ
อืม ค่ะอ่ะโอเค ในปีหกเจ็ดนี้จะเห็นภาพของชีวาไทยนี่ฟื้นตัวกลับมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
เอ่ออาจจะยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแต่ก็มีโครงการอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจะมีการเปิดแล้วก็มีแผน ต่างๆในเรื่องของการพัฒนาโครงการใหม่เพิ่มนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้วางที่ดินไว้นะฮะก็แต่ก็ว่าเราเรามีแผนที่จะจัดซื้อตามแผนที่จะปัก
อืม ค่ะ
ส่วนแผนปีหน้าชัดๆเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้หรือว่าประมาณสักช่วงไตรมาสหนึ่งนะฮะก็จะจะการตัดแผนประกาศแผนครับผมให้ทราบ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะถามนิดนึงค่ะในเรื่องของเงินทุนในการซื้อที่ดินเรามีเงินเท่าไหร่เงินจะมาจากตรงไหนยังไงบ้างคะ
ก็หลักๆก็เรายังมีพันธมิตรที่ให้การสนับสนุนนะฮะในเรื่องของตัว เม็ดเงินนะฮะที่จะวางในเรื่องหรือว่าโอนที่ดินต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็มาจากตัว free cash flow ของบริษัทล่ะครับอ่าฮะ ที่ที่เป็นการโอนกรรมสิทธิ์ในช่วง
อืม
<coughs> ของปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไตรมาสสามไตรมาสสี่เองก็ตาม
อืม ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักชีวาไทยมากขึ้นค่ะ
ครับก็สำหรับชีวาไทยเนี่ยอย่างที่เรียนคือเรามี product ทั้งตัวแนวราบแนวสูงแล้วก็ชีวาไทยเราเน้นทางด้านคุณภาพแล้วก็การบริการและก็ดูแลลูกค้านะฮะฉะนั้นก็มั่นใจว่าตัวสินค้าที่เราโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้าเนี่ยเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อทำให้ลูกค้ามั่นใจที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าชีวาไทยครับแล้วก็
อืม
สำหรับโครงการใหม่ก็ หากใครอยู่ในย่านนั้นหรือว่าสนใจทำเลย่านถนนสามสี่หกก็ ปลายปีนี้เราเปิดโครงการครับให้เข้าเยี่ยมชมแล้วก็สามารถจองได้ในช่วงเฟสแรกเลยนะครับครับผม
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล mai ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ